ผู้ช่วยอัคราเดชประชุมเตรียมส่งฟ้องคดีฟอกเงินเป้รักผู้การ ยี่สิบหก มีนาคมที่ห้องประชุมเอราวัณตำรวจภูธรภาคหนึ่ง พลตำรวจโทอัคราเดชพิมลศรีผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเป็นประธานการประชุมคณะพนักงานสืบสวนสอบสวนคดีฟอกเงินเป้รักผู้การของสภ.คูคตจังหวัดปทุมธานีครั้งที่ห้า การประชุมมีผู้แทนจากสำนักงานอัยการสำนักงานปปง.และเจ้าหน้าที่ตำรวจที่เกี่ยวข้องเข้าร่วม โดยได้รายงานความคืบหน้าการแจ้งข้อกล่าวหาผู้ต้องหาทั้ง ยี่สิบสอง รายตามพรบฟอกเงิน รวมถึงพิจารณาหลักฐานและเตรียมส่งสำนวนให้อัยการตรวจสอบก่อนมีความเห็นทางคดี พร้อมกำหนดระยะเวลาออกหมายเรียกผู้ต้องหา พลตำรวจโทอัคราเดชยืนยันว่าการดำเนินคดีเป็นไปตามหลักความถูกต้องเป็นธรรมและสามารถตรวจสอบได้